ยังไง
บางคนเนี่ยใส่สูทผูกไทอย่างดีอ่ะ
อ่าฮะ
เป็นนักธุรกิจก็มี ไม่น่าเชื่อคนเราอะใช่ไหมบางคนเสื้อขาดขาดกางเกงขาสั้นกะลาใบหนึ่งน้ำตาลสะพานลอยเนี่ย เป็นขอทานก็มีมันถูกหมดหรือเปล่าวะเมื่อกี้ อย่างน้าอูเนี่ย
อ่าเป็นไง
แต่งตัวแต่งตัวเหมือนคนไม่มีตังค์หรอก
เออ
เออ
แต่จริงๆแล้วก็
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีตังค์หรอก
ไม่มีจะแดก ใส่สูทหล่อเลยนะเล็ก
อ้าวแม่คนเขาแบบคนมีกระตังอ่ะ
แต่บางทีก็มันบอกบอกไม่ได้หรอกบางคนเนี่ยใส่สูทผูกไทอย่างดีอ่ะ
ยังไง อ่าฮะ
เป็นนักธุรกิจก็มี ไม่น่าเชื่อคนเราอะใช่ไหมบางคนเสื้อขาดขาดกางเกงขาสั้นกะลาใบหนึ่งน้ำตาลสะพานลอยเนี่ย เป็นขอทานก็มี เออ
ไม่น่าเป็นไปได้
ใช่ มันถูกหมดหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ถูกก็ถูก
มึงก็พูดถูกแล้วไอ้เวน
ถูกหมดเออมันบอกบอกไม่ได้ไงแต่งตัวเนี่ยอย่างน้าอูเนี่ย
อ่าเป็นไง
แต่งตัวแต่งตัวเหมือนคนไม่มีตังค์หรอก
เออ
เออ
แต่จริงๆแล้วก็
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีตังค์หรอก
ไม่มีจะแดก
อยากมีตังก็ต้องทำมาหากิน
อ่า
อ่าพูดมีหลักการ
คนเราอย่างงอมืองอเท้า
ใช่ไม่ใช่เป็นง่อย
ชีวิตอ่ะเขาบอกอึกอักอะไรเพราะเพราะพอไม่มีตังค์หน่อยบ่นแล้วเทศอะไรเศรษฐกิจไม่ดี
เออ
แต่จริงไม่ทำมาหากินเอง
ใช่และอีกอย่างหนึ่งไม่รู้จะเอาเงินออกมาใช้จ่ายกัน
เออ
เก็บเงินที่บ้านใส่ใส่บงใส่แบงก์เก็บไว้ทำไม
มันต้อง
เอามาเที่ยวคาเฟ่เนี่ย
เออเงินมันจะได้สะพัด
สะพัดไง
อ่าอย่างสมมติแขกมาเที่ยวคาเฟ่
อ่ะ
อ่าเริ่มเริ่มเงินเงินเริ่มออกแล้ว
เริ่มออกแล้วอ่า
อ่าพอมาถึงปุ๊บแขกก็เอาตังค์เนี่ยไปคล้องมาลัยนักร้อง
นานหนึ่ง่ละ
นี เงินเงินก็สะพัดมาหานักร้อง
นาน
อ่าพอสะพัดมาหานักร้องปุ๊บนักร้องก็ไปเป็นเจ้าป๊อกเด้ง
เออ
เออ ตลกก็ไปเป็นลูกขา
เออลูกค้าลูกค้าเออ
ลูกค้า ลูกค้าไปนั่งแทงพอดีตลกดวงดีสามเด้งบ่อยเงินสะพัดมาหาตลกแล้ว
เออ
ทีนี้เงินมาอยู่ตลกปุ๊บตลกก็เอาเงินไปให้เมีย
นี่ช่วยครอบครัว
ทีนี้สะพัดไปหาเมียแล้ว
เออ
ทีนี้เมียอยู่ที่บ้านผัวมาเล่นตลกเมียก็ไปเที่ยวบาร์ผู้ชาย
เออ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ